ไม่ก่อน
ครับ ต่อไปก็ขอเชิญคุณปิยกรนะครับนำเสนอ การท่องเที่ยวนะครับ ชุมชนของเกาะเกร็ดนะครับ
ครับ
ครับเชิญครับ
เส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนเกาะเกร็ดนนทบุรี เสน่ห์วิถีไทยล่องเรือชมคลองสัมผัสงานฝีมือ กลุ่มเป้าหมาย นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจวัฒนธรรมไทยงานหัตถกรรมและวิถีชีวิตชุมชน คอนเทนต์ที่ต้องการสื่อสาร ความงดงามของธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของวิถีชีวิตชาวเกาะเกร็ด ความประณีตของงานหัตถกรรม และความเป็นมิตรของคนในชุมชน เส้นทางท่องเที่ยวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความสนใจและเวลาช่วงเช้า 8 โมงถึงเที่ยง ลงเรือชมคลอง เริ่มต้นด้วยการนั่งเรือหางยาวชมความงามของคลองรอบเกาะเกร็ด สัมผัสบรรยากาศอันเงียบสงบ และชมวิถีชีวิตริมคลองของชาวบ้าน วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร เยี่ยมชมวัดเก่าแก่ที่มีสถาปัตยกรรมงดงามและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของวัด 3. บ้านเรือนไทยโบราณ ชมบ้านเรือนไทยโบราณที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์สวยงาม เรียนรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตในอดีต ช่วงบ่ายเที่ยงถึง 4 โมง รับประทานอาหาร ลิ้มลองอาหารและขนมพื้นบ้านอร่อยๆของเกาะเกร็ด 5. เลือกซื้อของที่ระลึกช้อปปิ้งสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น เครื่องปั้นดินเผา ตุ๊กตาทอผ้า และอื่นๆ 6. เรียนรู้การทำเครื่องปั้นดินเผา เข้าร่วมเวิร์กช็อปการทำเครื่องปั้นดินเผา เรียนรู้ขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนการเผา 7. ชมพระอาทิตย์ตกดินเวลา 4 โมงเป็นต้นไป ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยา การดึงดูดความสนใจ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียสร้างเพจ Facebook Instagram และ TikTok เพื่อโปรโมทเส้นทางท่องเที่ยวและเผยแผ่ภาพ และ วิดีโอสวยๆ การจัดกิจกรรมพิเศษ จัดกิจกรรมพิเศษ เช่น เทศกาลงานหัตถกรรม หรืองานแสดงศิลปะพื้นบ้านเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว การร่วมมือกับโรงแรมและบริษัททัวร์ ร่วมมือกับโรงแรมและบริษัททัวร์เพื่อจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวและโปรโมทเส้นทางท่องเที่ยว ข้อเสนอแนะ ควรมีการจัดการขยะ อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรักษาความสะอาดของเกาะเกร็ด ควรมีการอบรมให้ความรู้แก่ชาวบ้านเกี่ยวกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวและการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ควรมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นห้องน้ำสาธารณะและที่จอดรถเพื่อความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว โดยการนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวที่หลากหลาย และการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนเกาะเกร็ดและสนับสนุนเศรษฐกิจของชุมชนได้อย่างยั่งยืน จัดทำโดยนายปิยกร ฉายชูพงษ์ 9059
ครับ ก็ ต่อไปเชิญครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นคำถามนะครับอาจารย์
เป็นการสัมภาษณ์
คำถามที่จะถามเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเกาะเกร็ด คุณรู้จักเกาะเกร็ดมาก่อนหน้านี้หรือไม่ครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับผมในฐานะที่ เคยไปเกาะเกร็ดนะครับก็ เคยได้ยินแล้วก็รู้จักเกาะเกร็ดมาก่อนนะครับ ก็ ทราบดีนะครับว่าเกาะเกร็ดเนี่ยอยู่ในจังหวัด นนทบุรีนะครับแล้วก็สามารถเดินทางไปได้เป็นการเดินทางที่ one day trip ได้นะครับก็ ถือว่านักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติก็ให้ความสนใจเยอะแล้วก็ ไปส่วนใหญ่ก็เป็นด้าน วัฒนธรรมนะครับก็เคยไปมาครับเคยไปแต่ว่ายอมรับว่าไปไม่บ่อยแต่เคยไปครับเคยไปทางเรือก็เคยไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ต่อไปคุณรู้จักเกาะเกร็ดจากที่ไหนครับ
ก็ หนึ่งเลยสมัยก่อนก็คือบอกได้ยินจากการบอกต่อนะครับได้ยินจากการบอกต่อนะครับของ คนทั่วไปนะครับว่าเกาะเกร็ดเนี่ย มีเป็นเกาะในเข้าใจความเข้าใจตอนแรกคือเป็นเกาะนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือ เป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนเกาะเนี่ยแหละแต่ว่าอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ มีชุมชนอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็แรกเริ่มเนี่ยได้รับการบอกต่อมาอีกทีตอนหลังก็หาข้อมูลได้เพิ่มเติมนะครับจากอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นะครับเว็บเพจต่างๆนะครับที่เป็นเว็บเพจของ ชุมชนที่อยู่ในเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็ที่อีกอันหนึ่งที่ เป็นหมายถึงคล้ายๆกับเป็นไอคอนหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดเลยก็คือเจดีย์เอียงนะครับกลางน้ำที่อยู่ที่เกาะเกร็ดนะครับอันนี้ก็จะ รู้จักมาจากรู้จักว่าอยู่ที่เกาะเกร็ดครับอันนี้ก็ครับผม
ครับคุณทราบหรือไม่ว่าเกาะเกร็ดมีชื่อเสียงด้านอะไรบ้างครับ
ก็ที่ทราบนะครับก็คือเป็นมีชุมชนนะครับ เกาะเกร็ดมีขนมหวานนะครับที่เกาะเกร็ดนะครับแล้วก็ไป เดินชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ที่เกาะเกร็ดก็เป็นลักษณะ one day trip นะครับแล้วหรือว่าจะเป็นจุดผ่านสำหรับคนที่จะนั่งล่องเรือไปต่อจังหวัดนครศรีอยุธยาก็ได้ นะครับอันนี้ก็ที่ทราบนะครับแล้วก็ที่เคยสัมผัสมาด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เกาะเกร็ดนะครับ
คุณเคยลองชิมอาหารหรือขนมพื้นเมืองของเกาะเกร็ดหรือไม่ครับ
ก็
รสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ
ขนมหวานนะครับของเกาะเกร็ดก็คือ ถามว่าเคยชิมไหมก็มีชาวบ้านนะครับที่ เขา โปรโมทนะครับในเป็นที่เป็นจุดเช็คอินนะครับสำหรับการที่เวลานักท่องเที่ยวจะไปแล้วก็ปักหมุดไว้ว่า สนใจจะมาเขาเรียกอะไร มาเวลามาเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะครับ ก็มี ขนมหวานเนี่ยเป็นตัวชูโรงเลยนะครับ ของที่ทำโดยชาวบ้านนะครับ นะคะแล้วก็ อาจจะเดี๋ยวในปัจจุบันเนี่ยถ้ามีนักเที่ยวต่างชาติด้วยเนี่ย ก็จะมีให้เข้าไปลองดูวิธีการทำนะครับมีร้านค้าต่างๆนะที่อยู่ในเกาะเกร็ดนะครับ ตอนนั้นเคยได้ยินร้านจ๊ะจ๋าหรือร้านอะไรเงี้ยที่อยู่ในเกาะเกร็ดนะครับเป็นขนมหวานขนมไทยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นขนมไทยนะครับพวก สันปันนีพวกไอ้ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรพวกเนี้ยที่จะเป็นขนมหวานเกาะเกร็ดนะครับ ก็เคยชิมนะรสชาติดีนะไม่หวานมากขนมตาลนะอันนี้ก็มีนะครับที่เกาะเกร็ดนะครับขนมตาลขนม ของหวานต่างๆส่วนใหญ่จะเน้นของหวานนะที่ชาวบ้านเขาทำออกมาขายนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อจากข้างนอกก็คือเขาทำเองข้างในนะครับ
ครับ ครับเกี่ยวกับประสบการณ์การท่องเที่ยวคุณคิดว่าอะไรคือไฮไลท์ของเกาะเกร็ดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดครับ
ก็หนึ่งเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือหนึ่งไปที่เจดีย์เอียงกลางน้ำนะครับที่เกาะเกร็ดซึ่งจริงๆเขาเกาะเกร็ดเนี่ยเป็นนั่งรถแล้วก็ข้ามมาได้นะครับหรือว่าจะนั่งเรือจากที่ท่าเรือที่ฝั่งกรุงเทพแถวท่าช้างแถวอะไรเนี่ยก็จะมีเรือว่าจ้างมาได้นะครับเป็น one day trip นะครับส่วนใหญ่จะเป็นหนักเป็น one day trip นะครับแล้วก็ แนะนำว่าถ้าจะมาก็ให้นั่งเรือมาเนี่ยจะเห็นนะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตของคนมุสลิมคนมอญ คนไทยนะครับรวมตัวกันอยู่ในนั้นนะครับเช่าจากปั่นจักรยานขี่นะครับชมใน ชุมชนเกาะเกร็ดนะครับดูวิถีชีวิตกัน ปั้นหม้อดินนะครับแล้วก็มีเขามีแมปให้ดูนะครับว่าเราจะปั่นจักรยานเราจะเดินนะครับภายในเกาะเกร็ดยังไงนะครับซึ่งเกาะเกร็ดเนี่ยมันจะเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรเป็นคล้ายๆตัวยูนะครับเป็นที่คล้ายๆตัวยูแล้วก็มีทางน้ำที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตัดนะครับก็ไอ สามารถปั่นจักรยานนะครับรอบเกาะเกร็ดได้นะครับแล้วก็ชมวิถีชีวิตพวกขนมหวานจ่ามงกุฎทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับอันเนี้ยสิ่งที่พลาดไม่ได้ นะฮะแล้วก็พวก ไหว้พระนะฮะไปไหว้พระที่อย่างที่บอกนะครับที่ เจดีย์เอียงนะครับถ้าจำไม่ผิดชื่อวัด อะไรปรมัยยิกาวาส
เป็นคนไทย
ที่อยู่เกาะเกร็ดนะครับอันเนี้ยพลาดไม่ได้ต้องไปไหว้แล้วก็ไปถ่ายรูป
ไม่อยากน้องไม่กล้าเพราะตัวใหญ่
ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเลย นะครับหรือว่าของฝาก souvenir ต่างๆนะครับที่เป็นทำจาก เครื่องปั้นดินเผานะครับที่ราคาไม่แพงพวกนี้ราคาไม่แพงแนะนำถ้าใครไปก็นักท่องเที่ยวเนี่ยจะชอบนะครับเพราะราคาไม่แพงพวกแก้วที่ทำมาจากดินเผานะครับพวกกระถางต้นไม้ทำจากดินเผาพวกเนี้ยแล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถลองไป ขึ้นรูปนะครับลองทำเองได้อันเนี้ยแล้วก็ดูพวก ของเก่าๆของโบราณที่อยู่ในเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็อาหารการกินนะครับพวกก๋วยเตี๋ยวพวก อาหารที่ชาวบ้านก็ทำขายนะครับอันนี้ก็ ซึ่งสามารถจัดเป็นโปรแกรม one day trip ได้เลยนะครับอันนี้ก็ชอบนะครับ
โบก็คือตัว
แนะนำ
ครับ คุณมีกิจกรรมที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำในเกาะเกร็ดไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมไปเนี่ยครับแล้วเนี่ยจะเดินเฉพาะจุดชุมชนที่อยากทำจริงๆก็คืออยาก ปั่นจักรยานนะครับรอบชุมชนหรือ เอาสกูตเตอร์ไปเองนะครับแล้วก็ไป ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่ชุมชนเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็แวะชมตามบ้านต่างๆอันนี้อยากทำนะครับอันนี้อยากทำครับผม
ครับ คุณจะแนะนำเกาะเกร็ดให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักไหมครับ
อ๋ออันนี้แน่นอนนะก็แนะนำนะครับจากประสบการณ์ที่เคยไปมาแล้วนะครับก็อยากให้ลองไปสัมผัสดูนะครับจะขับรถไปแล้วก็ข้ามฟากมาหรือจะนั่งเรือ จาก แถววัดพระแก้วนี่ก็มีเรือว่าจ้างนั่งเป็นเรือหางยาวมานะครับซึ่งปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับก็นั่งมาได้แนะนำฮะก็ดูข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆหรือคีย์ Google เนี่ยมีแน่นอนนะครับแล้วก็ว่าจ้างเป็นแบบเบ็ดเสร็จเหมาจ่ายเลยก็มีอันนี้แนะนำเลยครับ
ครับ คุณมีข้อเสนอแนะอะไรสำหรับการพัฒนาการท่องเที่ยวบนเกาะเกร็ดบ้างไหมครับ
ก็ ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับคิดว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็มีพวกสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Facebook นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ใช้ Facebook เนี่ยมาส่งเสริมการท่องเที่ยวของเขานะครับแล้วก็ ทุกวันนี้มี TikTok เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ TikTok นี้ก็เป็นอะไรที่เป็นไวรัลที่เร็วมากเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น TikTok เนี่ย ชุมชนเนี่ยผ่าน TikTok นะครับบ่อยนะครับอาหารการกินขนมนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นของชุมชนใน ที่เกาะเกร็ดเนี่ยผ่านไวรัลจาก โซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้โซเชียลมีเดียเยอะๆนะครับแล้วก็คำนึงถึง การอนุรักษ์นะครับแล้วก็รักชุมชนนะครับแล้วก็ พัฒนาร่วมกันพัฒนาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเศรษฐกิจมันจะได้ ยั่งยืนอยู่ใน วิถีชีวิตของเกาะเกร็ดแล้วก็ยังคงอยู่คงสภาพอยู่แล้วก็อยากให้อนุรักษ์นะครับความเป็นเกาะเกร็ดไว้ให้คงสภาพได้ยั่งยืนให้นานที่สุดครับอันนี้ก็อยาก ให้ฝากนักท่องเที่ยวเอาไว้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับหมดคำถามครับ
ครับผมก็ขอบคุณครับผม
ครับ
นะครับที่ยินดีครับที่มาถามแล้วก็ยินดีให้คำตอบด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ